พี่เดี๋ยวปอจะไปยื่นแบบไปด้วยกันไหมคะ
ไม่แล้วครับเดี๋ยวพี่รออยู่แถวนี้แล้วกัน
มันนานนะ
ไม่เป็นไรครับเติมระบายเลยเดี๋ยวพี่เห็นตึกโน้นมันมีป้ายศูนย์บริการพระอุเทนอยู่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับเดี๋ยวน้องปอเสร็จธุระแล้วก็ไปเจอกันข้างในได้เลย
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ศูนย์บริการพระอุเทนยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ทราบว่าศูนย์บริการพระอุเทนคืออะไรครับ
ศูนย์บริการพระอุเทนภาคเจ็ด สำนักงานสรรพากรพื้นที่พิจิตร เป็นโครงการที่สืบเนื่องมาจากโครงการสำนักงานบริการขวัญใจประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการให้บริการประชาชน และบุคลากรในหน่วยงาน ด้านข้อมูลข่าวสารและให้บริการด้านอื่น ๆ ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ โดยมีบุคลากรที่มีความสามารถ และความเชี่ยวชาญในการเป็นที่ปรึกษาอย่างมืออาชีพ เพื่อก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อกรมสรรพากร อันจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างกรมสรรพากรและประชาชน ภายในศูนย์จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้และความชำนาญ ซึ่งผ่านการอบรมด้านการให้บริการ คอยให้ความรู้และตอบข้อซักถามด้านภาษีอากร มีมุมวิชาการที่รวบรวมความรู้ข้อกฎหมายต่างๆ จัดเรียงแยกหมวดหมู่เพื่อความสะดวกในการค้นหา และมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับทราบกิจกรรมดีๆของกรมสรรพากร พร้อมทั้งเกร็ดความรู้ต่างๆที่น่าสนใจ โดยจัดทำให้เข้าใจง่าย เช่น ปฏิทินภาษี จะบอกกำหนดระยะเวลาในการยื่นแบบแสดงรายการ โดยใช้สัญลักษณ์ที่เข้าใจง่าย เซียมซีภาษีมีรางวัล ให้ผู้รับบริการได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมที่สอดแทรกความรู้ พร้อมทั้งรับของที่ระลึกจากศูนย์ การ์ตูนภาษี นำเสนอความรู้ด้านภาษีอากรในรูปแบบที่อ่านง่าย นอกจากความรู้ด้านวิชาการแล้ว ยังมีนิตยสารบันเทิง ความรู้เรื่องสุขภาพ ธรรมะ แหล่งท่องเที่ยวให้ได้รับเลือกอ่านมากมาย อีกด้านหนึ่งของศูนย์จะมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และมีสัญญาณ ไวไฟ ให้ผู้รับบริการสามารถค้นหาข้อมูล ด้านภาษีและเรื่องราวอื่นๆที่สนใจได้อย่างรวดเร็ว
สรรพากร
มีการฉายวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับความรู้ภาษีอากร
มุ่งมั่นบริการด้วยหัวใจและไมตรี
วันไหนว่างๆก็ไปนั่งดื่มกาแฟที่สำนักงานสรรพากรใกล้บ้านคุณสิครับ
และการให้บริการด้านต่างๆของกรมสรรพากร พร้อมทั้งจัดเครื่องดื่มไว้ให้บริการอีกด้วย การตกแต่งภายในศูนย์จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย มีสไตล์ สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง มีมุมเกียรติยศ อันเป็นความภาคภูมิใจของกรมสรรพากร พร้อมทั้งแสดงภาพกิจกรรมความเป็นมาของโครงการ โดยศูนย์ตั้งอยู่บริเวณสวนหย่อมหน้าสำนักงานสรรพากรพื้นที่พิจิตร เพื่อความสะดวกของผู้เข้ารับบริการ ท่ามกลางบรรยากาศอันร่มรื่นผ่อนคลาย และนี่คือความมุ่งมั่นที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่พิจิตร ตั้งใจส่งมอบอีกรูปแบบการให้บริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ทุกท่าน ภายใต้คำขวัญที่ว่า เรามุ่งมั่นบริการด้วยหัวใจและไมตรี
งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาใช้บริการใหม่ ขอบคุณสำหรับบริการดีๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ